บีสโลบา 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 ร้านกาแฟเล็กๆแต่คุณภาพ ระดับใหญ่ๆของลูกหลานชาวภูเก็ตเด็กปุนเต กาแฟ อร่อย ราคาเป็นกันเอง สถานที่โอโถงนั่งสบาย วันนี้นึกถึงการดื่มกาแฟนึกถึงบีสโลบา ช่วยบอกต่อๆกันด้วยนะครับบีสโลบา อยู่ถนนรัชดาตรงข้ามโรงแรมถาวรเก่าครับ
หนึ่งสายครับจาก อาจารย์จุมพลแซ่ซุน หรือว่าน้องบอน ประธานสภาเด็กและเยาวชนเทศบาลนครภูเก็ตก็คงจะมารายงานข่าวเกี่ยวกับเรื่องของงานเซยิต งานเซยิตขององค์ซามูองเอียของอามบางเหนียวก็จะทำอะไรบ้างมีกิจกรรมเออมีพิธีการมีพิธีกรรมอะไรบ้าง ไปพบกับน้องบอนครับตอนนี้อยู่ในสายแล้ว สวัสดีครับน้องบอนครับ
ครับสวัสดีครับท่านดรครับ
ครับ งาน งานเซยิตองค์สะบวงเอียเนี่ยก็ ของอามบางเหนียวบรรพือบาง
อ่านะครับก็ทุกปีครับหลังจากช่วงประเพณีถือศีลกินผักนะครับประมาณ เดือนถ้านับเดือนจีนนะนะก็ตัดไปประมาณเดือนว่าแหละเพราะว่ากินผักกันมันก็จะตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงเก้าเดือนเก้าจีนแต่ว่า
ครับ
ของสามม่วงเอียนก็จะเป็นช่วงวัน สิบห้าสิบห้ากามเดือนสิบของจีน
ครับ ครับ
ก็คือ ก็คือเป็นช่วงที่วันถ้าเกิดวันนับ ก่อนหน้านั้นจะเป็นซีดเหล่าเอียของอามจุยตุยกับอามบางเนียวแล้วก็อามกะทู
ครับ
แต่ทีนี้พอทัดมาน้อยถ้าเทียบทางไทยมันจะอยู่อยู่ช่วงลอยกระทงเนี่ยบางปีก็อาจจะเขินไปนิดละก็จะเป็นซีดของ สามม่วงเอียซึ่งศาลเจ้าบางเหนียวมันเป็นศาลเจ้าที่มีชื่อเสียงเรื่องของการจัดงานซียิตขององค์พระสามม่วงเอียอย่างยิ่งใหญ่
ครับ
นะครับก็สามม่วงเอียเนี่ยหลายคนก็รู้จักในนามของฐานที่ว่าเป็นพระสายทหารสายบู
ครับ
นะครับแต่ว่าอีกบทบาทหน้าที่หนึ่งที่ว่าคนไม่ค่อยรู้ก็คือว่า สามวงเอียมีหน้าที่ในการเป็นผู้ตรวจการแทนฟ้าก็คือเป็นผู้ตรวจราชการของสวงสวรรค์นะครับมาตรวจราชการบนโลกมนุษย์ว่าเออประชาชนมีอะไรที่ว่าขัดข้องใจมากมายมีโรคระบาดมากมายซึ่งทีเนี้ยครับ
ครับ อืม
มัน ทีเนี้ยผมจะนำเสนออีกว่าปีนี้โดยความที่ว่าโควิด สิบเก้า ในช่วงเมษามันมันผงสูงพอสูงเสร็จ
ครับ
ความสูงโดยอานุภาพของเชื้อมันแรงมากจนถึงกันว่าประเพณีของที่ยังกินผักกันที่องค์พระ ทุกปีจะต้องลงมาดูแลลูกหลานบางว่าปีนี้ก็ได้แขนไม่เกินสิบยี่สิบองค์ในการลงมาดูแลลูกหลานทีนี้พอสถานการณ์โควิด ในภูเก็ตร่างกินพักมันเบาลงใช่ไหมทีนี้
ครับครับ
องค์พระก็ได้มี มีคำสั่งตอนประทับทรงว่าปีนี้ตอนแรกกันทางศาลเจ้าจะจัดหนึ่งวันก็คือจะตั้งไว้แล้วก็จะเชิญ
อืม
คณะกรรมการศาลเจ้าพันธมิตรแล้วก็ประชาชนหลวงทานข้าวในวันเสียยิตของฐานซามูและทีนี้ ฐานลงมาประทับทรงครับก็เลยมีคำสั่งการให้จัดงานเจ็ดวันเจ็ดคืน
ครับ
ซึ่ง ไฮไลท์สำคัญปีนี้ก็คือว่าปีนี้ฐานมีบัญชาในวันที่สิบเก้าก็คือวันศุกร์เนี่ยครับ
ครับ
ให้มีการประกอบพิธีอิ้วเก้งรอบเมืองภูเก็ต
อืม
นะครับในเขตของเทศบาลนครภูเก็ต
อืม ครับ
นะครับซึ่งเส้นทางก็จะใช้เส้นทางเดียวกับวันส่งผากีอองไตตีในวันส่งผาของศาลเจ้าบางเหนียวนะครับ
อืม ครับ
ถามว่าเริ่มจากตรงไหนอันนี้ต้องนำเรียนนิดนึงครับว่า เส้นทางนี้จะไม่ได้แหวกข่าวผ่านที่นะเพราะว่า วันที่ สิบสี่ที่ผ่านมามีมีการไปเชียร์ห้วยแล้วไปเชียร์ห้วยตอนขามตอนหนึ่งถุม
อ๋อครับ
นะครับก็คือไปเชิญขวัญทูบแล้ว
ครับ ครับ
นะครับก็เลย วันที่สิบเก้าเนี่ยเป็นการออกเที่ยวหรือออกประผาดอวยพรลวนๆ
ครับ
นะครับไม่ได้มีการมีเชียร์ห้วยนะครับพอเชียร์แล้วก็จะออกเดินทางจาก ชุมชนบางเหนียวไปจนถึง ก็คือเดินจากอามบางเหนียวไปจนถึงสามแยกโรงเรียน
ครับ
เทศบาลบ้านบางเหนียวแล้วก็เลี้ยวขวานะครับเข้าซอยอามพอตะกองบางเหนียวเลี้ยวขวาสองทีครับ
ครับ
เสร็จ เลี้ยวขวาสองทีแล้วก็ตรงไปออกถนนกระแล้วก็เลี้ยวขวานะครับเป็นครั้งที่สาม
อืม
ปุ๊บ ถึงที่แยกบางเหนียวก็เลี้ยวซ้ายนะครับเพื่อที่จะตรงไปตามถนนภูเก็ต
อืม
ไปผ่านวงเวียนสุรินทร์วงเวียนหอนาฬิกาแล้วก็ไปจนถึงสะพานพระรามก็เลี้ยวซ้าย
ครับ
นะครับไปตามถนนรัศดานะครับแล้วก็จะไปผ่านลานบีสโลบาด้วยนะครับลาน
อ๋อครับ
กาแฟของคนภูเก็ต
บีสโลบา
ที่จะชอบจุดประทัดถวายขบวนแห่พระยิ่งใหญ่ในปีสองพันหกสิบสี่นะครับ
ครับ ครับ ครับ
แล้ว ถัดไปก็ไปจนถึงวงเวียนสุริยเดชหรือวงเวียนน้ำผูนะครับก็ ในส่วนของขบวนก็จะ เลี้ยวขวา
อืม
นะครับเข้าถนนเยาวราชแล้วก็จะเลี้ยวขวาอีกครั้งหนึ่งเพื่อเข้าถนนพังงา
อืม
นะครับ
ครับ
เดินตรงตรงไปตลอด ตามถนนพังงานะครับแล้วก็ไปเลี้ยวขวาที่สี่แยกเปิดเบื่อข้าวถนนมนตรี
ครับ
นะครับไปจนถึง หน้าโรงแรมเมโทรโพเมโทรโพเก่านะครับซึ่งตอนนี้เปลี่ยนชื่อโรงแรมเป็นโรงแรมคอดยาด
ครับ ครับ
นะครับ
ครับ
ไปจนไปจนถึงบริเวณทางโรบินสันบางเหนียว
อืม
นะครับ
ครับ
แล้วก็เลี้ยวขวาอีกครั้งหนึ่งมาจนถึงสี่แยกบางเหนียวแล้วก็เลี้ยวซ้ายกลับเข้าเข้าสู่ศาลเจ้าบางเหนียวเป็นอันเสร็จพิธีอยู่เก้งข้องเช้าวันที่สิบเก้านะครับซึ่งรวมแล้วก็จะใช้เวลาไม่เกินสิบโมงเช้าครับที่ว่าขบวนแห่จะเสร็จสิ้น
ครับ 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 อืม
อยู่ที่ความยาววันนั้นกันนะครับว่าจะมีมาทรงหรือว่าจะมีรถโลโก้ตีนข้องถูกศาลเจ้าไปช่วยมาหน่อยแค่ไหน
ครับ
นะครับก็ตามเส้นทางที่บอกไปก็เชิญชวนนะครับตั้งโต๊ะรับขบวนแห่ตามเส้นทางนะครับเพราะว่าอย่างนะครับที่ว่าพระจัดเสยิดแล้วสั่งแห่ผาหลบเมืองปกติจะแห่ในเขตชงกินพัด
ครับ ครับ ครับ
ที่ว่าโบราณปฏิบัติกันมาแต่ว่าเสยิดเนียนต้องอยู่ที่บัญชาองค์พระว่าฐานมองเห็นความเดือดร้อนและความทุกข์ของคนภูเก็ตขนาดไหน
อืม
จึงต้องเป็นขวัญกำลังใจในการลงไปพบลูกหลานทุกบ้านทุกหลังคาเรือนให้ได้มากที่สุด
ครับ ครับ
นะครับ
ครับ
แต่การนั้นแล้วยังไม่จบครับยังไม่จบครับ
ครับ
ยังไม่จบนะปีนี้ก็คือว่าปีนี้ครับท่านดอกเตอรครับทางท่านเจ้าได้รับบัญชาจากองค์พระนะครับให้
ครับ
ต่อเรือนะครับองค์จูน
ครับ
นะครับ
ครับ
เรือเรือเป็นเรือซ้ำเผาซ้ำลักแบบจำลอง
อืม
นะครับแต่ว่าขนาดใหญ่พอสมควรถ้าว่าต่อทำไมก็คือว่า
อืม
องค์พระท่านมองว่าปีนี้โรคระบาดภูเก็ตแรงก็เลยให้ทำพิธีสะเดาะเคราะห์หรือว่าโกยหานแต่การโกยหานครั้งนี้
อืม
จะเพิ่มกิจกรรมต่อยอดจากการโกยหานข้ามสะพานปกติเมื่อตอนกินพัด
ครับ
ก็คือปกติเราจะถือถูกเทียนกับลูกต่างตวนข้ามสะพานแล้วก็
ครับ
โกยหาน
อืม
แต่รอบนี้ ทางศาลเจ้าบางเหนียวมีชุด สะเดาะเคราะห์ให้ทอนชุดละยี่สิบบาทเป็นชุด พวกเครื่องครัวพวกน้ำตาลพริกแห้งกระเทียมอะไรต่างๆนะครับซึ่ง
อ๋อครับครับ
ของเราเนี่ยครับ เป็นข้องที่องค์พระบัญชาว่าให้ใช้ในการประกอบพิธีโกยหานก็คือให้ผู้ที่จะเข้าหลวมพิธีอธิษฐานจิตผ่านสิ่งของที่เป็นเครื่องครัววัตถุดิบครัวเจ็ดเจ็ดชิ้นนะครับโดยประมาณแล้วก็ให้นำเสื้อผ้าของตัวเองที่ว่าเป็นเสื้อเก่าที่ตัวเองไม่ไม่ใส่แล้ว
อืม อืม
พับลงไปในเรือหนึ่งตัว นะครับเพื่อเป็นการแทน
อืม
การฟาดเคราะห์ผ่านไปยังเรือสำเภาจำลองลำนี้ครับ
ครับ
แล้วที่นี้ จะทำการโกยหานตั้งแต่เวลาช่วงหนึ่ง หกโมงถึงหนึ่งทุ่มนะครับแต่ว่าในส่วนของวันนี้ครับ
ครับ
พวกเสื้อเก่าพวกชุดสะเดาะเคราะห์พวก ลูกต่างตัวกับใครจะเอาไปใส่ในเรือก็ไปใส่ได้เลยนะครับแต่ว่าใครที่ว่าสะดวกวันที่สิบเก้าก็มาขึ้นสะพานกันได้ที่ศาลเจ้าบางเหนียวนะครับช่วงค่ำๆกลางคืนนะครับก่อนจะไปลอยธงก็แวะมาก่อนได้นะครับ
ครับ ครับครับ อืม ครับ โอ้ดีนะสมบูรณ์นะเขาทำทำหญิงใหญ่และก็สมบูรณ์แบบทุกประการด้วย แต่สำคัญก็คือได้สะเดาะเคราะห์นะครับ
ครับผม
อ่า
ครับอันนี้ต้องขออนุญาตเติมนิดนึงนะครับว่า
ครับ ครับ
คืออันนี้ผมก็ได้รับทราบเรื่องจากเอ่อแปะนันนะครับผู้ผู้อาวุโสท้องถิ่นนะครับจากศาลเจ้าแสงธรรมซึ่งฐานเองก็เคยมีบทบาทแล้วก็มีส่วนช่วยผลักดันในเรื่องของงานเศรษฐกิจของสามวงเอียของอามบางเหนียวก็ได้ถ่ายทอดเรื่องราวผ่าน
ครับ
เฟซบุ๊ก ว่าการลอยเรือแบบนี้
ครับ
เคยเกิดขึ้นในภูเก็ตสี่ครั้ง
ครับ
โดยศาลเจ้าบางเหนียวโดยบัญชาของพระตามวงเอียนะครับซึ่งเหตุการณ์ที่จะให้ลอยเรือได้ก็คือหนึ่ง โรคระบาดกับสอง ภัยทางธรรมชาตินะครับซึ่งที่ผมอ่านแหล่ปีสามปีก่อนหน้านั้น
อืม
มีช่วงสึนามิกันนะครับแต่ว่าอีกสองปีก่อนหน้านั้นผมไม่แน่ใจว่าเหตุการณ์อะไรที่ว่ามีการ
อืม
สร้างเรือขึ้นมา
ครับ ครับ เออกล้องน้องบอลได้รับได้รับข้อมูลจากเอ่อแปะนั่นนะแต่ว่า เอ่อกล้องเอ่อกล้องผมเนี่ย
ครับ
หนองแฟดหนองแฟดหนองแฟดบางเหนียว แฟดโกแฟดหนองสองคนก็ฝากกันมา
ครับ
ที่เป็นกันบีสโลบา
ครับ
<laughs> ได้ได้ประชาสัมพันธ์อ้าวอันนี้ขอบคุณหมาครับน้องบอสครับขอบคุณหมาครับ
ครับ ครับขอบคุณครับ
ครับครับ
ถั่วเหลืองเจ้าฟ้า ผลิตภัณฑ์ ภูมิปัญญาท้องถิ่นภูมิปัญญาชาวบ้านของชาวภูเก็ตมาเป็นเวลายาวนานกับถั่วเหลืองเจ้าฟ้า ที่มีคุณค่าทางอาหารสูงแต่ตอนนี้ผลิตเป็น พร้อมดื่มบรรจุขวดพร้อมดื่มไม่มีสารกันบูด เต็มเปี่ยมไปด้วยคุณภาพกับถั่วเหลืองเจ้าฟ้าบริหารงานโดยคุณนิตการกีรติจริจริยาโสพล หรือว่าที่ผูหรือว่าอดีตซอทอผูนะครับ แล้วก็โรงเรียนอนุบาลกนกขวัญครับโรงเรียนอนุบาลซ่อนสร้างภาษาโรงเรียนอนุบาลที่ เสริมสร้างทักษะความคิดให้กับบุตรหลานทันตั้งแต่ระดับอนุบาลเพื่อเตรียมความพร้อมไปสู่ระดับประถมมัธยมกันต่อไป โรงเรียนนี้เขา นอกเหนือจากการสอน วิชาการให้ความคิดบ่มเพาะเป็นบ่าวรอบให้กับลูกหลานของท่านด้วยได้เดียวนะครับก็ยังเป็น โรงเรียนที่สอนวิชาความรับผิดชอบ ซึ่งแทบจะพูดได้ว่าไม่มีที่ไหนสอนครับ สุดยอดจริงๆแล้วก็ยังเปิดเป็นเนอร์เซอรี่ด้วยสำหรับท่านที่มีบุตรหลาน ที่เล็กกว่าระดับอนุบาลนะครับ บริหารงานโดยคุณกนกสิริประชุมพันธ์หรือว่า ครูพันธ์หรือว่าอดีตซอทอพันธ์นะครับ
บีโซโลบาบีโซโลบา ร้านกาแฟของ คนท้องถิ่น ร้านกาแฟของลูกหลานชาวภูเก็ตกุนเตแท้ๆกาแฟเข้มข้นกาแฟระดับอินเตอร์แต่ราคาแบบชาวบ้านกับบีโซโลบาอยู่ที่ถนนรัศดาตรงข้ามกับโรงแรมท่าวอนเก่าวันนี้นึกถึงการดื่มกาแฟดื่มชานึกถึงบีโซโลบาไม่ผิดหวัง บริหารงานโดยคุณวรุณ